สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสู้คู่สุคนมาเด้อมื้อนี้มากินขนมจีนในน้ำยาปลากระป๋องใส่ปีกไก่ใส่ลูกชิ้นพี่น้อง มามามา นี่ หมอวัดเลยจ้ะปาริชาติก็ไปซื้อเครื่องมา นี่ละมนก็เลยจัดให้นางนางอยากกิน
หมดแล้วนะคะ จานที่หนึ่งนะคะ
ปริชาติหมดไปจานหนึ่งแล้วนะเพื่อนๆเอ้ยนางจะต่อจานที่สองแล้วมาเด้อ
จะต่อจานที่สองแล้วจ้า
มากินน้ำกันพี่น้อง เราจะเอาผักใส่ นี่ละมนจะเอาผักกูดใส่ด้วยนะเพื่อนๆ
จานโคตรใหญ่อะปู
นี่ละมนเอากระมังนะเอากระมัง มือก็เละแหละ ไปเก็บผักมามือเละๆให้จับให้หน่อยไป อึ๊บนี่ นี่อ่ะกินให้หมดนะเธอวันนี้ ปริชาติ สาวไทยในนอร์เวย์ไปไงบ้านนี้ละมนก็โลกโลกพี่น้อง โลกมาก
เผ็ดอะ
นะเพื่อนๆนี่ละมนจะลวกผักกูดกินกับขนมจีนวันนี้ขนมจีนน้ำยาปลากระป๋อง ไม่ นี่ละมนใช้กระมังเลยนะวันนี้กระมัง กินน้ำกันสู้คู่สุคนพี่น้อง ถ่ายไอ้นี่ก่อนผักกูดนี่ละมนลวกผักกูดอยู่พี่น้องเลย เราก็จะเอาผักกูดใส่เลยนี่ผักกูดเราเห็นไหมเอ่ยนี่ละมนลวกใส่กระมังเลยจ้ะเพื่อนๆนี่ เด้อมากินน้ำกันสู้คู่สุคนไง
กินอีก
ชาติ
ชามที่สาม
ชามที่สามแล้วนะเพื่อนๆนี่ละมุนลวกผักกูดใส่พี่น้อง
ผักกูดอะกว่าจะสุกอะเพื่อนสามจานไปแล้วผักกูดยังไม่สุก
มีขนมจีนใส่ผักกูด ปริชาติสามจานแล้วจ้ะเพื่อนๆมาได้นี่ กระมังใส่เลยแล้วพี่น้องเอ้ย ขักลาย ปริชาติต่อคิวจานที่สามพี่น้อง
ก็ต้มผักกูดก็จะเสร็จนะคะคุณผู้ชมเพื่อนจานที่สามแล้วผักกูดยังไม่สุก
สาวไทยในนอร์เวย์เซลนี่ละมุนเพื่อน
โอ้โหมันคือเขียวดีจังวะไอ้ห่า
เขียวเนาะ
เออมันเขียวเขียว
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสู่คุณสุคนจ้ามื้อนี้ว่าผมพ่อนี่ละมุนบ่สู้จันแล้วพี่น้องมานี่ขนมจีนนี่ละมุนเราใส่ผักกูดน้ำนี่จ้ะขนมจีนปลากระป๋องจ้ะพี่น้องจ้า ใส่ปีกไก่ใส่ผักกูดน้ำเด้อนี่เห็นบ่นี่ละมุนเฮ็ดคลิปกินให้พี่น้องเบิ่งเลยเด้อนี่เด้อ นี่มาช่วยกันพี่น้อง หิว ไปเก็บผักมาปริชาติเพิ่นอยากกินขนมจีนนี่ละมุนก็เลยเฮ็ดให้เพิ่นกินไปซื้อเครื่องมาพี่น้อง นี่ผักกูดของเรา กรอบอร่อย แทนผักกระเฉดเนาะ
โอ้โห
เจอไอ้กระชายเข้าไปเป็นหน่วยๆนะอร่อยมึง
ร้อนดีเนาะ โคตรร้อนเลยอะ
ผักกูด
กระชายสิดีต้านโควิด
มันร้อนดีเนาะ
มันร้อนคอร้อนท้องกันหมด เขาเรียกสมุนไพรเนาะ
ผักกูดพี่นะ อย่าบอกว่ากระเด็นเข้าลูกตานะ นุ่มไหมปีกไก่
อืม ปู
คำต่อเดียว
มันใส่แม่มดนตรี ขี้เกียจมาตามเช็ดตามล้าง
Jon Chili på tur i dag?
ยวนจิลิไอแอมอ่ะ
Å ja.
อืม
สรุปหมดนะคะเพื่อนๆ ปริชาติเป็นพยานได้ใช่ไหมปริชาติ
อืมเป็นพยานได้ว่าหมดจริงๆวันนี้สงสัยจะหิวจริง
หมดนะเพื่อนๆวันนี้จะทำคลิปสั้นทั้งหน่อย โอเคจ้ะเพื่อนๆจ้า นิรมนขอฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอให้ทุกท่านอยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงเงินทองหลั่งไหลมาเทมาเฮงๆรวยๆจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย